14:49 นาทีนะครับ 14:49 นาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ อำเภอแม่สะเรียงตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านธุดงค์ถึงหน้าโรงเรียนบ้านไร่วิทยานะครับ โรงเรียนบ้านไร่วิทยา ครับนี่นะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายนี้ร้อนมากนะครับญาติธรรมเนาะ แกะได้นะครับแกะเอาเป็นน้ำมงคลได้นะครับที่เหลือก็วางไว้นะครับ
วางลงครับให้มันติดกันนะครับ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผม
มีอะไรนะอยู่ในเนี่ย มีเงินนะ นี่ มีเงินไหมเอาออกเลยออกเลย
เอาสตังค์ออกคุณตาเด้อเอาแต่สตังค์ออก
คุณตาไม่เอาคุณตาไม่เอาไม่เป็นไร
ท่านไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับสาธุครับผม สตังค์เก็บไว้นะครับ <laughs> คุณตาถามว่ามีสตังค์ไหมนะครับมี20 บาท
อันนี้อะไรอย่างไร
แมส ถุงมือวะ <laughs> หลวงตายิ้ม
ห้ามเอาปัจจัยถวายหลวงตานะครับ
ปัจจัยลอตเตอรี่นะครับ
ครับ ยก
เตรียมยกน้ำนะครับยกน้ำขึ้นไปก่อน ยกน้ำไปก่อนนะครับถ้ายกไม่ได้จับไว้ได้ครับ นั่งไม่ได้ยืนได้ครับผมยืนได้เนาะ
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นรอเลยยกขึ้นรอเลย
สาธุสาธุครับผม
ไม่ต้องจับหลวงปู่นะครับไม่ต้องจับหลวงตาไม่ต้องจับหลวงตา
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้หลวงตาธุดงค์มาถึงหน้าวัดบ้านไร่นะครับเนี่ยวัดบ้านไร่นะครับเราชื่อวัด วัดบ้านไร่ตำบลแม่ สะเรียงนะครับอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับ ก็อยู่ที่ตำบลแม่สะเรียงแล้วก็อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับ อยู่ที่หน้าวัดบ้านไร่นะครับ หน้าวัดบ้านไร่แม่ฮ่องสอนนะครับยายทำ <laughs> ยกไม่ไหวจับไว้ได้นะครับเนาะถ้ายกได้ก็ยกไว้รอท่านเลย คุณยายยกไม่ได้จับไว้ได้ครับจับไว้เด้อคุณยายเด้อ จับไว้ก่อนนะครับ นะ
เงยหน้าขึ้นครับ
คุณยายบอกว่าถ้ายกไม่ได้จับไว้ได้นะครับเนาะ จับไว้ก็ได้นะครับสำหรับคุณยายคุณตา หรือว่าท่านไหนที่ไม่แข็งแรงนะครับ ก็สามารถจับไว้ได้นะครับ ไม่ต้องยกก็ไม่เป็นไร หลวงตาท่านก็รู้อยู่นะครับ ท่านเข้าใจนะครับ สำหรับเราร่างกายดีๆแข็งแรงแข็งแรงเราก็ยกเลยนะครับ
ซ้อนกันเลยซ้อนกันเลยหนุ่มเอาซ้อนกันเลย
สอนไว้ก็ได้
ก็ได้แล้วครับจับไว้จับไว้
จับถวายก่อนนะครับ นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ
ยกครับเลยยกเลยครับยกเลยประเคนเลยครับสาธุ
โอ้เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ
น้ำถวายน้ำก่อนครับถวายน้ำก่อน ลุง ถวายน้ำก่อน
จุดนี้ก็เป็น หน่วยบริการประชาชนนะครับ ตำบลแม่สะเรียงนะครับนี่ จุดตรวจนะครับของแม่สะเรียงนะครับเนาะ ครับนี่ก็บริเวณด้านหน้า นี่ก็บริเวณด้านหน้า ยืดตัวตรงๆไว้แล้วยกน้ำนะครับ ประมาณหน้าอกนะครับ ครับผมประมาณหน้าอก แต่ถ้าคุณตาคุณยายยกไม่ไหวก็จับไว้ได้นะครับ
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นผู้หญิงเงยหน้าขึ้นครับ
ยืดตัวตรงๆไว้ อันนี้พี่ๆท่านก็ ยกไหวไหมนะพี่ ยกไหวอยู่เนาะอ๋อถ้ายกไม่ไหวก็สามารถจับไว้เฉยๆก็ได้นะครับ นะครับก็จากจุดนี้ไป 4.4 จะถึงนะครับที่พักหลวงตาบุญชื่นนะครับวันนี้ ยกเลยนะครับนะถ้ายกได้ยกไปเลยนะครับ หลวงตาท่านเคาะไวมากนะครับถ้าเราช่วยกันยก ขึ้นประมาณหน้าอก คน
ให้ยกน้ำเลยครับยกน้ำครับตีไปเลยครับ ยกกันเลยครับยกกัน
สาธุสาธุครับ ยกไว้นะครับ
ค้างไว้ก่อนครับยกค้างไว้ก่อน เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นไม่ต้องก้มหน้าครับ เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
จ้า
หลวงตาท่านรออยู่ครับผม
ลงจากดอย
เพิ่งลงจากดอยมาครับ
สาธุ
สาธุครับ นะครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ผ่าน วัดบ้านไร่มาแล้วนะครับตำบลแม่เสลียงอำเภอแม่เสลียงจังหวัด <coughs> แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็จะมี ญาติธรรมที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาเป็นช่วงๆเลยนะครับเนาะพี่น้องจะเยอะนะครับ ตอนนี้จะเข้าเมืองแล้วใกล้จะเข้าเขตอำเภอแล้ว นะครับก็คิดว่าญาติธรรมที่รอทางนั้นก็คงจะเยอะ ครับ เส้นนี้ก็ ทำถนนใหม่ครับ อ๋อคุณหมอท่านบอกว่าหลวงตาจะเข้าที่พักก่อน นะครับญาติธรรมที่ท่านรออยู่ที่นั่นก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเตรียมพร้อมรอได้เลยนะครับ ท่านจะเข้าไปโปรดพี่น้องเราข้างในก่อน นะครับ
ยกน้ำเลย ยกมือเลย
ยืดตัวตรงๆไว้นะครับเนาะ หลวงตาจะให้พรนะครับสาธุครับ
หมอเขาใช้เข้าโรงพยาบาลก่อน
เดี๋ยวผมประสานงานก่อนครับ
หลวงตาบอกว่าหรือว่าหมอจะให้เข้าโรงพยาบาลก่อน เดี๋ยวคุณหมอจะประสานงานยกน้ำยกขนมด้วยพี่เนี่ยขนม ยกขึ้นทั้งหมดครับผมนะครับสาธุครับผม ครับก็ถ้า ได้ข่าวยังไงนะผมจะแจ้งให้ทำตลอดเส้นทางนะครับเนาะ ว่า หลวงตาท่านจะเข้า ที่พักที่โรงเรียนเลยหรือว่า จะเข้าตรวจที่โรงพยาบาลก่อนนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ